ผู้สนับสนุนของสโมสรทัพหลวงยูไนเต็ดนะครับยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับยาวไปถึงตรงด้านนู้นเลยส่วนตรงด้านตรงนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นห้อง วี ไอ พี นะครับจะอยู่ตรงด้านนู้นนะถ้ามองจากมุมนี้ผมว่าโอเคเลยอะชัดเจนมากห้อง วี ไอ พี ก็เนี่ยจะเป็นเบาะหนังยาวๆเลยนะครับ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห้องรับรองนะครับมาดูข้างนอกก็เดินเปิดประตูมาดูได้ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเห็นและในตรงนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะครับมีเบาะหนังเหมือนเบาะรถยนต์นะครับเก้าอี้ข้างในอ่ะแน่นหนาแข็งแรงดีอ่ะโอ้โหจริงๆทุกคนแบบว่าบรรยากาศโอเคอ่ะกับสนามสวยมากๆไม่มีลู่วิ่งอ่ะไม่มีลู่วิ่งอ่ะทุกคนแบบใกล้ชิดกับนักฟุตบอลมากๆเนี่ยทุกคนนักฟุตบอลของทัพหลวงยูไนเต็ดบางคนก็จะขับมอเตอร์ไซค์มาขับรถมานะครับผม
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิง